ข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของวิทยาเขตขอนแก่นประจำเดือนมีนาคม 2563 มทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่นร่วมพิธีวางพานพุ่มเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี 2563 วันที่ 2 มีนาคม 2563 อาจารย์วิรัชชินพลอย รองคณบดีฝ่ายบริหารคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม พร้อมด้วยนายสิงห์ขอนปุเรชตังหัวหน้างานบริหารทรัพยากรสำนักงานวิทยาเขตขอนแก่น เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี 2563 ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ 6 จังหวัดขอนแก่นมทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่นจัดอบรมเชิงปฏิบัติการงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น 6 งาน ในวันที่ 3 มีนาคม 2563 ศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริมทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่น จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น 6 งาน ณ ห้องประชุมมงคลประดู่ อาคาร 50 ปีเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น โดยให้ความรู้ความเข้าใจในแนวทางการสนองโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การบริหารจัดการโครงการ การฝึกปฏิบัติงานสำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูล การดำเนินงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น 6 งาน โดยได้รับเกียรติจากนายพรชัยจุฑามาศเจ้าหน้าที่งานในพระองค์นักวิชาการเกษตรระดับ 10 และนายธานิน สันคนุตเจ้าหน้าที่งานในพระองค์ให้เกียรติเป็นวิทยากรในโครงการครั้งนี้มทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ลงพื้นที่ดำเนินการโครงการยุวชนอาสาอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ 4 มีนาคม 2563 ผู้บริหารและคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ลงพื้นที่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ในการร่วมประชุมและนำเสนอโครงการยุวชนอาสา โดยได้รับเกียรติจากนายสุเทพชัยวัฒน์นายอำเภอห้วยเม็กพร้อมด้วยผู้นำชุมชนในพื้นที่ให้การต้อนรับมทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่นได้รับอนุมัติโครงการในพื้นที่ห้วยเม็กดังนี้ 1. การพัฒนาศักยภาพกลุ่มถั่วตัดบ้านน้อยนางนวลตำบลบึงนาเรียง 2. การพัฒนากลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านจันสองล่า 3. การพัฒนาศักยภาพกลุ่มแปลงใหญ่เห็ด ในโอกาสนี้ได้เข้าเยี่ยมชมบ้านคุณสาครวิทยาเวชประธานศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีเห็ดตำบลคำเหมือดแก้ว โครงการยุวชนอาสาเป็นโครงการรวมศูนย์สาระสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติ 3 ด้านเข้าด้วยกันได้แก่ ยุทธศาสตร์ชาติด้านความสามารถและการแข่งขัน ยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ และยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างโอกาสทางสังคมความเสมอภาค โดยมีระบบอุดมศึกษาเป็นฟันเฟืองหลักในการหลอมรวม พื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นพื้นที่จังหวัดนำร่อง ระยะเวลาดำเนินการระยะที่ 1 ดำเนินการในช่วงเดือนมีนาคม ถึงมิถุนายน 2563 คณะวิศวกรรมศาสตร์จัดโครงการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาระดับปริญญาตรีประจำปี 2563 ในวันที่ 10 มีนาคม 2563 คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น จัดโครงการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาระดับปริญญาตรี ประจำปีการศึกษา 2562 ณ ห้องประชุมนวราชมงคล ชั้น 3 อาคาร 50 ปีเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น โดยภายในงานมีวิทยากรผู้ให้ความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการพัฒนาตนเอง และพัฒนาทักษะทางด้านวิชาชีพวิศวกรรมศาสตร์ มามอบความรู้ให้กับนักศึกษา อาทิเช่น อาจารย์เชนจตุพลชมพูนิชวิทยากรและนักแสดงชื่อดัง คุณปรัชญ์กวิน กิติเลิศวีรกุล มาแนะนำการเขียนเรซูเม่ให้น่าสนใจ สภาวิศวกร แนะนำแนวทางและเทคนิคการสร้างความเข้าใจการขอใบประกอบวิชาชีพทางวิศวกร และคุณสิรินประเสริฐสัง บรรยายแนวทางการพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อพัฒนาตนเอง สาขาวิชาเคมีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นจัดทำแอลกอฮอล์ 75% สำหรับล้างทำความสะอาดมือ ในวันที่ 13 มีนาคม 2563 สาขาวิชาเคมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นจัดทำเจลแอลกอฮอล์ 75% สำหรับล้างทำความสะอาดมือโดยจะนำแจกจ่ายให้กับสาขาวิชาต่างๆและแผนกงานต่างๆภายในวิทยาเขตขอนแก่นเพื่อให้บริการบุคลากรและผู้มาติดต่อราชการทุกท่านกว่า 100 ขวดอันเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการที่สำคัญในการใช้ทำความสะอาดมือลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 มทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่นจัดพิธีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาวิทยาเขตขอนแก่นครบรอบ 56 ปี ในวันที่ 14 มีนาคม 2563 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นจัดพิธีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาวิทยาเขตขอนแก่นครบรอบ 56 ปี โดยจัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 57 รูป พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พิธีบวงสรวงพระพรหมและพิธีน้อมเกล้าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาทำพิธีเปิดวิทยาเขตขอนแก่นในวันที่ 14 มีนาคม 2509 และได้ทรงปลูกต้นประดู่พระราชทานให้กับสถาบันและวิทยาเขตขอนแก่นจึงถือเอาวันที่ 14 มีนาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาสถาบันมาโดยตลอดมทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่นลงพื้นที่ดำเนินโครงการยุวชนอาสาอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ 17 มีนาคม 2563 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนำทีมคณาจารย์นักศึกษาลงพื้นที่โครงการยุวชนอาสาระยะที่ 1 ในพื้นที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์โดยเป็นโครงการส่งเสริมการทำเกษตรด้วยระบบสมาร์ทฟาร์มบ้านข้าวหลามตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์โดยได้รับเกียรติจากนายสำริดกิติโชคสุขสงฆ์นายอำเภอกำมะลาไสยพร้อมด้วยดาบตำรวจประดิษฐ์ไพรินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลาไสยผู้บริหารส่วนราชการในพื้นที่และผู้นำชุมชน ต่างให้การต้อนรับและร่วมประชุมทำความเข้าใจในกิจกรรมของโครงการยุวชนอาสา ในการนี้วิทยาเขตขอนแก่นได้มอบของที่ระลึกให้กับนายอำเภอกำมะลาไสยและผู้นำชุมชน เพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีงามร่วมกัน ผู้นำโครงการสมาร์ทฟาร์มได้ทำการสาธิตการทำเกษตรด้วยระบบสมาร์ทฟาร์มโดยมีวิธีการสาธิตการทำงานของระบบสมาร์ทฟาร์มให้กับชาวบ้านในชุมชนและนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการได้ทราบและเรียนรู้ไปด้วยกัน จากนั้นมอบนักศึกษาเพื่อเข้าเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ โดยเข้าที่พักณบ้านแม่ประนอมเครือวัน เตรียมความพร้อมเพื่อฝังตัวในพื้นที่และเริ่มเก็บข้อมูลบริบทชุมชนตามลำดับต่อไป นักวิจัยราชมงคลขอนแก่นเจ๋งผุดไอเดียทำกล่องฆ่าเชื้อหน้ากากจากหลอดไฟในบ้าน ในวันที่ 24 มีนาคม 2563 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์ระวี ระวีกุล อาจารย์สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ มทร.อีสานวิทยาเขตขอนแก่น ได้เสนอแนวคิดสิ่งประดิษฐ์การสร้างกล่องฆ่าเชื้อ โดยใช้ความร้อนจากแสง UV จากหลอดไฟเพื่อการฆ่าเชื้อโรค ซึ่งเป็นหลอดไฟรุ่นเก่าลักษณะทรงกลมมีไส้และมีความร้อนสูง โดยท่านสามารถหาซื้อได้ตามทั่วไปของร้านสะดวกซื้อ หลอดไฟดังกล่าวมีความเข้มของแสงเท่ากับแสง UV ทำความร้อนออกมาจากหลอด เมื่อเราทำกล่องขึ้นมา จะทำให้เกิดความร้อนในจุดที่เจาะจงได้ทำให้ความร้อนแผ่กระจายอยู่ในกล่อง วิธีการง่ายๆด้วยการใช้แผ่นฟอยล์ที่เป็นวัสดุเหลือใช้มาบุที่ฐานกล่องและส่วนฝาครอบ จะทำให้เกิดความร้อนทั่วถึงทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีเพื่อฆ่าเชื้อโรคดังกล่าวมทร.อีสานวิทยาเขตขอนแก่นจัดตั้งจุดคัดกรองเพื่อการเฝ้าระวังและลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ในวันที่ 24 มีนาคม 2563 มทร.อีสานวิทยาเขตขอนแก่นจัดตั้งจุดคัดกรองสำหรับผู้มาปฏิบัติงาน และผู้มาติดต่อราชการภายในมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ทั้งนี้ได้รณรงค์ขอความร่วมมือผู้ที่เข้าออกมหาวิทยาลัยทุกท่านในการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หยุดตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกาย และแจ้งประวัติการเดินทางในระยะเวลา 14 วันที่ผ่านมา เพื่อความปลอดภัยของทุกคนและเป็นการปฏิบัติตามระเบียบกฎของรัฐบาลในสถานการณ์วิกฤตไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ที่ต้องการความร่วมมือจากทุกท่านให้หยุดที่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
Snow Music Studio.